เอ่อ FC อันน้องทงกับ FC อันบ่าวพามีผิดกันนะวู้จู้สบายดีพี่ตู้
สบายดี
มารอบค่ำโอ้คือว่าสร้างคือยังบ่ทันเช้าเนาะพี่ตู้ก็อยู่จนค่ำเลยเนาะพี่ตู้เนาะ
โอ้ยฝนตกแห้งเลย
มาให้กำลังใจสร้างคู่มือบ่
มากกว่ามือเลย
ฝนตกจนซ้ำว่าน้ำเดือดบ่เลยเนาะ
แม่
อ่าพุ่นน่ะยังเหลือสองสร้างเฮานี่แหละสบายดีพอเปลี่ยนโอ้พอเปลี่ยนกับบ่เลิกบ่ลาเนาะ
แม่น
โอ้โตเอาเอาตัวใดนี่ขาใดสิเอาให้แล้วเลยบ่
ยังน้อยเดียวนะว่าฝนตกตอนก็ได้โจ
โอ้ห่วยมาซ้ำให้ซะบ่นี่เนาะซ้ำทายให้ซะบ่อืมอ่ะจัดไปบ่าวทองวันจนค่ำจนมืดเนาะบ่แล้วบ่เซาเอ้ยมาแล้วมาแล้วไผได้มาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นพุ่นพุ่นมาแล้วมาแล้วฝนตกเที่ยงมืดก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาโอ้ยบ่าวรันนี่จุ่มกล้องใส่เราได้พุ่นน่ะบ่าวพามีชื่อได้อยู่ว่าพุ่นน่ะกับสาวผู้วงไปดีบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน
โอ้ยพักก็มา
พวกกะมาของยานี่แข่งผล
แม่นบ่ฝนตกพี่น้องเอ้ย
แม่น
ฮอดแต่หึงเลยบ่
น่าได้ประมาณห้านาที
ยังมาฝานะนะ
มาเลยแยกกัน
อันบ่ฝา
โอ้
ไปตลาดแล้วก็ฝนห้ำทางพี่น้อง
โอ้พิลึกเนาะ
ยืนอยู่ในตลาดนะมีอยู่ชั่วโมงปลาย
ไปอั่นลี้ในกระตูบหนองทง
โอ้
ไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งพุ่นใด
โดย
โอ้ยเต็มสุดแล้วบ่นี่ครบเลยเนาะสบายดีโอ้น้องลาตรีพุ่นนะนั่น
อันนั้นพี่น้องเอลี่ฝน
เข้ามาเข้ามา
อ้าไปตู้กันยังบ่ได้เมื่อนะไปตู้เนาะ
โอ
ถามเมื่อพร้อมกั้นค่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตาว่าสิบ่ได้เจอกันเนาะ
แห้งอลีเนาะฝนโอ้ยบ่ปวดโพดรอ
อืม
เป็นแห้งมอนึงจะไหลเป็นได้
พี่น้องเอ้ย
มันนึงจนไหล
มอนึงจะไหลนะ
ดีเนาะป้าใครแต่ว่าเอาอันนั้นก็ได้พอแห้ง
เออ
เอาบ่อยู่
บ่อยู่บ่เซา
แน่นอนเนาะ
โอ้
โอ
นอนแล้วว่าได้เบิ่งพยากรณ์อากาศ
้พี่น้องเอ้ย
เออ
แห้งเลย
อย่างเนาะ
ลมแห้งเติบเด้อลมตูบนี่จะไปพู้น
กินข้าวแล้ว
อ๋อ กินแล้วกินมาแล้วกินมาแล้วเห็นซื้อได้กินมาเต็มอันนั้นเนาะ
ฮะ
เห็นเนี่ยเห็นในกินในบ่อรถมาเนาะแม่นบ่ซื้อในกินมาบ่
อ่ะก็ไปซื้อสบู่
เอ้าคิดว่าในกินบ่แม่นวะ
บ่ได้ซื้อแนวกิน
โอ้ยกำลังว่าสิพบอยากอายเด้ <laughs> จะได้ว่าถือเอื้อนกินข้าวเอง <laughs> บ่ได้เด้
บ่คันว่าวันกินน่ะไปกินมันออกเมื่อนี่
บ่เออ
เฮาก็ยังบ่ได้กินกินน้ำจอกเดียวแล้วก็ฝนตกแห้งแล้วก็เลยนั่งส้นฝน
อืม เออออกเมื่อกับไปกับไป
โดย
เด้อ
ป้าไปใส่ลายมือบ่เห็น
อันนั้นเว้าแท้บ่สบายหันสองมื้อบัดนี้ไปแบกข้าวซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน่ะมื้อหนึ่ง
โอ้ แล้วล่ะบ่
อ่าหน้าตีนบ้านเฮ็ดสองไร่อันแล้วแล้วยังแต่ไร่ใหญ่
โดย
แล้วก็เมื่อวานนี่น่ะไปแบกข้าวซอยลุง
คนคือสิห้ำเนาะ
โอ้ก็
บ่ห้ำเข้าบ่
แม่นแม่นอยากมาอยากมาแฮงเวียกหลายอุปสรรคหลายอยู่เพื่อนเว้าง่ายซะ
แม่น
เรื่องอยากมา
คือฮู้แหละเนาะแต่ละมื้อก็ได้
แม่นแม่น
แล้วล่ะบ่เกี่ยวข้าว
ยังเด้ยังแต่ว่ามันบ่ทันสุกยังอีกสิบห้ามื้อหรือว่าเดือนหนึ่งพู้นแหละ
โดยแจ้งอยู่บ่
โดยแจ้งหั้นแหละแจ้งเบิ่งบ่าวลั่นเบิ่งคลิปให้บ่าวพามี
โดยขอบใจหลายๆพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง กับเอื้อย
เบิ่งให้อยู่บ่
แบบว่า เบิ่งแท้
อ๋อ
เบิ่งแบบว่าคลิปอิหยังวะคลิปตอนนางเว้าในเรือนน่ะที่ว่าออกมาชี้แจง เอฟ มีเอ่อ เอฟ ซี อันน้องธงกับ เอฟซี
โดย
อันบ่าวพามีผิดกันน่ะวู้โธ่
เบิ่งเบิ่งจบอยู่บ่
จบจบแท้จบแท้
ความหมายเป็นแนวใด
ความหมายก็คือว่า เอฟ ซี แหละอันมาหายบ่าวพามีเนาะทั้งหายทั้งด่าบ่ เอฟ ซี น้องธงบ่
โดย
F
ก็จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยคือคือพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะ
เอ อหลายอย่างเนาะ
แม่น
มันก็เกิดจากความเข้าใจผิดบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าบ่เข้าใจ
อ่าอันนี้จักสิว่าแนวใดเพราะว่าอันบ่ค่อยมีถ่ายคลิปเนาะคือวันทองกับน้องแหล่น่ะที่แรกอ่าเอาคลิปก่อนๆลงพี่น้องเอ้ยพอดี
อื
เอฟ ซี ก็
ม
อ่าว่าสิไปเปิดบัญชีเนาะบัดนี้พอดีทางวันทองเพิ่นก็เลื่อนไปเห็นคอมเมนต์เนาะเพราะว่า
โดย โดย
เอฟ ซี บ่าวพามีก็เพิ่นคอมเมนต์ก็หลายท่านถ้าว่าถ่ายก็สิประมาณ ห้าหกร้อย ท่านพี่น้องก็หางเสียงเดียวกันก็คือเพิ่น
อ๋อโธ่ ลึกเลย
เพิ่นบ่พร้อมเนาะที่ให้วันทองหาเปิดบัญชีร่วมกับน้องแหล่
โดย
หรือว่าฝากเงินไว้กับน้องแหล่
อื
เพราะหยังก็คือน้องแหล่น่ะมีน้องหลายแล้วก็
ม โดย
อ่าก็ก็หลายท่านเนาะอันนี้ก็เว้าความจริงเพิ่นก็ย้านแบบย้านน้องธงน่ะสิเอาเงินน้องแหล่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยเออเนาะ
โดยอันนี้ เอฟ ซี แต่บ่แม่นบ่าวพามีเป็นคนเว้าใด
โดยโดย เอฟ ซี เว้าเนาะส่วนหลายกันนะ
แม่น วันทองเพิ่นเห็นในคอมเมนต์แล้วเพิ่นก็ว่า
ตกใจเนาะ
สิให้เฮาน่ะพาไปเปิดบัญชี
อื
โดยแล้วก็
ม
หลังจากเอาคลิปนั้นลงพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี น้องทงก็ เพิ่นเพิ่นก็อ่าเว้าคือเห็นที่แจ้งไปหั้นแหละเนาะเพิ่นก็
อืมโดย
ว่าเฮานี่บ่หวังดีกับน้องทงเนาะบ่บ่อันนั้นที่จริงก็สิว่าจั่งใดเพราะว่าวันทองกับวันทองก็บ่ได้เว้าเอฟ
อืม เนาะ
ซี พู้นเพิ่นคอมเมนต์บอก
อ๋อ
แต่หนึ่งในหั้นก็บ่าวพามีคิดว่าเอาไว้นำวันทองเองก็สิดีหั้นนะ
แม่นๆเนาะ
เพราะว่าแบบใดเพราะว่าเป็นเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินค่าดอง
ค่าดองสะใภ้แน่เนาะจั่งสะใภ้ทีหลังเนาะ
โดย เป็นเงินค่าดองแล้วก็ให้เราเก็บเองนี่ดีสุดก็ประมาณมื้ออื่นหรือว่ามื้อว่างๆเวียกน่ะสิพาเพิ่นไปเปิดบัญชีหรือว่าถ้าว่าไอ้รันว่างหรือว่าไผว่างก็ไปก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย ได้ได้ได้แต่ว่ามื้ออื่นน่ะบ่รันน่ะข้ามไทย
อ๋อ
ไปกรุงเทพอือไปขึ้นเครื่องอยู่นครพนมวันที่สิบเก้ากลับ
แม่น นะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็อาจเพิ่นจะเบิ่งคลิปบ่สุดเนาะหรือว่าจั่งใดหั้นนะแต่ผู้วงเราก็บ่ได้เว้าดอกว่าอ้ายเรานั่น
ที่ โดย
ว่าสิเอาเงินเอาหยังหั้นนะก็มีแต่ เอฟซี
แม่น
เพิ่นคอมเมนต์กัน
เพิ่นเป็นห่วงเนาะเอาง่ายๆซะเนาะ
โดย
ที่จริงแล้วอั่นบ่าวพามีถือว่าเป็นสื่อสื่อกลางก็ว่าแม่นเนาะแบบว่าสื่อกลางแนวใดก็คือเห็นกิจกรรมแต่ละมื้อเนาะเราก็ถ่ายไปนำแหน่ซี้เนาะอาจสิเป็นการที่ว่าชี้แจงแหน่น่ะเนาะ
โดย แม่น ก็บอกหลายอย่างพี่น้องเอ้ยก็ส่ำพี่น้องเฮาหั้นแหละเนาะก็บ่ได้นับถือว่าเป็นคนอื่นอีตนจักสิว่าแนวใด
อืม แม่น โดย
ครอบความว่าอีตนแล้วก็ถูกเว้าซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
บอกบอกทุกอย่างนะบ่เชื่อก็ถามวันทองเบิ่ง
แม่นเชื่อเชื่อเชื่อบ่รันเชื่อเพราะว่าบ่รันเชื่ออยู่เพราะว่าเบิ่งออกอยู่
การไปการมาก็บอกอยู่กลางค่ำกลางคืนเนาะเนาะวันทองบอกว่าบ่ให้ไปทุกทีปแหล้วเป็นแม่ย่างอีหญิงเนาะก็บอกหั้นนะพี่น้องเอ้ยมันพลาดมาเนี่ยมันก็ยากเนาะเราเป็นแม่หญิง
อืม แม่นแม่นแม่น
จักสิว่าแนวใดแต่ก็บ่ได้หมายความว่าสิเว้าใส่น้องใด
แม่น โดยโดย
หมายความว่าบอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฮักแพงคือน้องหั้นนะ
ฮักแพงกันเนาะ
แม่น เอฟซีบางท่านเพิ่นก็เว้าว่าเฮานี่ประจานน้องธงแต่บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาเฮาบอก
ว่าแหละ อืมโดย
อยากให้ดีหั้นแหละ
แม่นแม่นแม่น
คือบอกเพิ่นหลายๆอย่างก็อยากให้เพิ่นรู้จักความเนาะรู้จักความให้รู้จักเฮ็ดรู้จักหา
แม่น บ่าวธงเพิ่นเพิ่นอั่นมื้อนี้บ่าวรันก็ถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่าถามว่าผิดกันบ่กับบ่าวพามียังถูกกันอยู่บ่
บ่ได้ผิดพี่น้อง
<laughs> เลา เลาว่าบ่นะเลาว่าบ่ได้ผิดกันใดว่ายังฮักแพงกันคือเก่าเลาว่า
บ่บ่ได้ผิดหยังโดย เราแทบจะบ่ฮู้ซ้ำน้องธงว่าว่าอิหยังหั้นนะ
<laughs> บ่มีอินเทอร์เน็ต
แทบแทบจะบ่ฮู้คือคือเห็นนั่นแหละหลักๆก็คือเน็ตเบิดเนาะก็บ่ได้ว่าน้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพียงแต่
<laughs>
เอฟ ซี น้องธงหั่นน่ะเพิ่นเว้าว่าบ่าวพามีนั่นประจานน้องธง
อ่า
อันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
แล้วก็บ่ได้ลืมตัวเองอีกเนาะคันว่าลืมนี่เฮาสิไปเอาเงินให้บ่ โดย
ดีสุดแล้วน้องอันบ่าวพามีแบบว่าโอ้คุมื้อนี้ถือว่าอันนับแต่หลายๆอย่างเนาะคือว่าอ้ายมาเห็นกิจกรรมนับแต่การสร้างเรือนเนาะสองหลัง
โดย หลายอย่างก็ครอบว่าอยากให้ได้พี่น้องเอ้ยอยากให้ได้ไปนำกันมีหยังก็ถ่ายนำกัน
เออ แม่น
เติมเน็ตเติมหยังก็คือฮู้แหละส่วนหลายก็เติมให้น้องทงกับสาวลำพร
อ่าโดยโดยโดยแม่นแม่น
เนาะ ใส่ให้ไผก็แม่นเฮาจ่ายบ่เชื่อก็ถามสาวลำพรก็ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยโดยบ่ลันเห็นบ่ลันเห็นเลย
แม่นสิส่งให้เติมให้ตลอดเพราะอีตน
เออโดยโดย
พอแต่เข้าได้ดอกเฮาน่ะบ่ได้ว่าแนวใดเนาะอ่าน้องทงอ่ะแทบจะบ่ฮู้ซ้ำเพราะว่าอ่านหนังสือบ่เป็น
แม่นแม่น แม่นเนาะ
แม่นคือสิแม่นน้องสาอ่านให้ฟังหั้นน่ะเฮาก็บ่ต้องไปที่ซาคอมเมนต์ดอกเนาะเอาคอมเมนต์ที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เอามาเป็นแรงผลักดันถ้าเฮาเฮ็ดได้เพิ่นก็จะบ่เว้าเฮาเนาะ
โดยโดย โดยโดย
โดยอย่าแหละบ่ได้ฮ้ายบ่ได้เครียดดอกพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่ได้มาก็สี่ห้ามื้อมามาคือมื้อหนึ่งมามาจักเทื่อล่ะมามานี่นะ
โดย อะไรก็
มื้อหนึ่งมาจักเทื่อมานี่
เฮาบ่
แม่น
เทื่อเดียว
โอ้
จะเห็นหลายลงคลิปน่ะคือมื้อเดียวถ่ายนะ
โอ้มื้อละมื้อละเทื่อหนึ่งบ่เพราะว่ามื้อหนึ่งมาสองสาม
บางเทื่อมื้อหนึ่งถ่าย สองสาม คลิป
อ๋อมานี่นะ
โดยคือคือเอื้อยซาคือกันไปมื้อหนึ่งจะถ่ายสองคลิป
คิดว่ามื้อหนึ่ง โอ
โดย้
คิดว่ามามานี่นะมื้อหนึ่งสองสามเทื่อคิดว่ามา
เทื่อเดียว
อ๋อเทื่อเดียวบ่
บางเทื่อก็อยู่เบิดมื้อแล้วก็ถ่ายหั้นน่ะ
เออโดยโดยแสดงว่ามามื้อหนึ่งก็หลายชั่วโมงเนาะ
แทบจะเบิดมื้อแหล้วคันบ่ได้ไปไสก็
ถือว่ามากวดกาละเอียดอีหลีเนาะ
อ่าออกจากตุค่ำแล้วก็ไปอันเอื้อยสา
อุตส่าห์เนาะ
ช่วงนี้ก็สองเคสนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไปไสยังเวียก
สองเคส มันก็เป็นเคสใหญ่เนี่ยเนาะเคสเฮือนเนี่ยเนาะ
โดยก็เบิ่งนำสร้างเพิ่นหั้นนะ
เออ
ก็พอได้ถ่ายให้แม่อยู่เมืองนอกเพิ่นเบิ่ง
โดยโดย
อันนี้ก็เพิ่น
ไวดี
อันนี้แหละเด้นี่เนาะเบิ่งวงกบเลย
ไว ยอมรับว่าไวอีหลี
แม่น
โอ้ยยังวะคือจะจ่อยอยู่จนมาหลายมื้อบ่ได้มาจนอยากอายเว้าความจริงจนจนว่าคิดว่าโอ้ทางนี้โอ้หลายแล้วว่ะกล้ามาอยู่บ่วะ
บ่เป็นหยังเนาะการที่เฮาช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หมายความว่าสิมีเงินแล้วจั่งให้มาและบ่มีแล้วมาบ่ได้ก็บ่แม่นเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่นี่ช่วยตุคำทางบ่าวลั่นก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาแฮ่งอยากให้ช่วยกันหลายๆช่องทาง
โดย โดย แม่น
ก็แฮ่งอยากให้อ้ายเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเอื้อยหั้นเพิ่นอยากมานำอยู่บ่
โอ้ โดยโดย อยากมาแฮงสารำพร
หั้นแหละบอกให้ลูกใหญ่ไวๆก็จั่งมาถ่ายคลิปนำกัน
ให้ลูกให้เด้ได้ห้าเดือนให้อื้อ
ให้บ่ อ๋อ
ให้ซ้อเลย
ปีสองปีก็คือสิมาได้อยู่ดอกเนาะ
ปีปลาย
ปีปลาย
ก็ได้ได้ปีหกเจ็ดเดือนนี่
ต้องหาพี่เลี้ยงแล้วบัดนี้เจ้า
จังว่าโดย
หาพี่เลี้ยง ไปเฮ็ดควบคู่กันไป
เพิ่น คันเพิ่นมานี่บ่ลั่นให้ไปกับน้องพามีเอ่อบ่าวพามีเลย
ฮะ
แบบว่าไปถ่ายคลิปเลยว่ะคือบ่ลั่นก็สิไปเวียกตัวเอง
โอ้
แม่นเอาช่องให้สาวลำพรคือเก่า
โดยบ่สิเปลี่ยนชื่อช่องสารลำพรบ่บัดนี้
อ่าก็
บ่ลั่นคือเก่า
ใส่บางเทื่อก็
เปลี่ยนก็ได้เนาะ
เขียนแม่นมันมันอยู่ในอันนั้น account สาวลำพรนี่
โอ
ชื่อนะแต่ว่าเปลี่ยนใส่บ่าวรันซะอ่า
้ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างที่ว่าเจ้าดำเนินการท่า
แม่น
เพราะว่าบ่อยากปะเนาะ โอ้เราปะหึงเติบได้เอื้อยก็ได้
โดย ปีหนึ่ง
แม่น
ปีหนึ่ง
ก็เว้ากันอยู่เพิ่นว่าแนะนำเพิ่นอยู่เฮ็ดคลิป โอ้คันว่าไปเฮ็ด เอฟ ซี ก็ต้องเบิดมื้อคือแตะกี้พู้นแหละ
แม่นแม่น
เนาะซุเราไปแตะกี้ก็ไกลเติบ
เนาะฮอดคำม่วนเนาะจักส่ำใดแม่นบ่
ไกลกับเอื้อยหั้นไปไกล
มีเขตหนึ่งท่าบังทองบ่
แม่น
อ๋อเขตน่ะนี่
ไกลอยู่พี่น้องเอ้ยไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็อ้ายเพิ่นก็สานต่อเนาะบัดนี้ก็ไปเวียกต่อบ่
โดยสิไปเวียกต่อนะก็พอได้ซื้อนมให้ลูกนี่นะเพราะว่าถ่ายคลิปก็เว้าความจริง
โดย
อันยอดวิวบ่อยากดีบ่รัดมาถ่ายจังว่าคันว่าโอ้คันว่าหลายคนว่ามาเกาะบ่าวแม่นแท้
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกาะเกาะน้องพามีบ่าวพามีเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าดังแล้วก็เป็นคนดี
สิว่าแนวใดก็ไปนำกันพี่น้องเนาะคำว่าเกาะนี่มันก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะเราก็บ่ได้ถึงสิว่าอันนั้นเกินน่ะนะไปนำกัน
แม่น โดยแม่นแม่น แต่บ่าวรันกับสาวลำพรก็อยากมาฮักแพงกับบ่าวพามีแท้เนาะ
โดย
ไม่ว่าแบบว่าสิมาแบบแค่มาถ่ายคลิปบ่แม่นเดะคือแบบสามารถแบบว่าไปกินข้าวกินน้ำกันได้
แม่น
ไปเยี่ยมไปยามกันได้นะ
ศึกษากันฮักแพงคือเอื้อยแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นฮักแพงได้แม่น ว่างานดองบ่าวรันบางอย่างนี่โอ้ยอันบ่าวพามีก็ส่ำเกือบเจ้าภาพผู้หนึ่งพู้นใดเราก็
โดย เนาะโอ้คักหลายพี่น้องเอ้ย
บ่าวรันก็เห็นน้ำใจเพิ่น
อยู่จนแล้วเนาะเวียกงานก็ได้เบิ่งนำกัน
โอ้ สมควรสมควรถือว่าเติบหนึ่งนั่นแหละเห็นแต่เช้าจนจำค่ำเนาะ
โดย
โอ้ยว่ะ <coughs>
แต่บ่ลั่นเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
ที่จริงแล้วก็ทางอื่นน่ะพอได้แต่ทางนี้น่ะเว้าบ่อยากเป็น
โอ้ แม่น
<laughs> บ่ถนัดหั้นนะ
ฝึกฝนไป
โดย
เดี๋ยวก็เก่งเองเนาะ
เว้าบ่อยากม่วน เอฟ ซี ว่ะบ่ลั่นเว้าแข็งแม่นแหละ
แม่นบ่ โอ้
หักแนวอื่นน่ะพอเว้าได้หลายอยู่แต่มาเว้าอันแบบถามแบบหยังบ่ลั่น
ถามบ่บ่เก่งบ่
แม่นอยากคังขากะกะนะ
โดย
บางเทื่อก็ยังเอาน้องเป็นแบบอย่างแบบการเว้าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่เดะ
โดย
จังว่าโดยเฉพาะสาวลำพรแฮ่งเบิ่งเบิ่งแล้วก็เชียร์คือนี่แหละสั่งบ่ลั่นมาถ่ายคลิป
อ๋อ
มาถามน้อง
สารลำพรสั่งบ่
แม่นว่า
สั่งให้มาเพิ่นมักเนาะ
เป็นจั่งใดไปถามข่าวถามข่าวน้องเบิ่งเบิ่งว่า
โอ้โดยโดย
คือว่าถูกดราม่าแรงแท้ เอฟซี คือว่าทะลุถล่มแท้ว่ะ
โดย โดย
โอ้ยว่ะบ่ลั่นก็มาคือซี้แหละเนาะ
จักคลิปแล้วมื้อนี้ฮะ
นี่แหละเราก็ได้อันนั้นคลิปที่สองนี่แหละแม่นแหละ
โอ้ดีดีดีเออเอาไว้ลงหลายๆมื้อก็ได้เนาะ
มาถ่ายก็ บ่ได้โดนสิบนาทีนั่นคลิปนั้นน่ะ
แม่นบ่
โดย
โดยโดย
ฝนตกแรงเวสาบ่ได้ถ่ายซ้ำ
ตัวนี้จักนาทีเลย
อ่ะบัดนี้เนาะ
โดย
บ่ลันมันมืดแฮงมืดแฮงพี่น้อง
อ่าเนาะ เป็นนำหน้าเราบ่จักมืดหรือว่ากล้องบ่
กล้องแน่กล้องมืด้โดย
โอ โดย
บ่ลันก็สิบ่ได้เว้าอิหยังหลายเนาะพี่น้องเอ้ยต่อไปก็คือในคลิปหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าทั้งมาเบิ่งพ่อสร้างพ่อสพ่อเปลี่ยนแล้วก็น้องทองวัน แล้วก็มาเจออ่าบ่าวพามีเพิ่นก็ชี้แจงหลายสิ่งหลายอย่างบ่ลันก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะหมายถึงว่าเป็นห่วงแบบว่า
โดย
ย้านว่า เอฟ ซี เนาะคือว่าแหละ เขาถล่มทลายหลายหั้นนะ ก็เลยมาถ่ายมาถามข่าวเพิ่นเบิ่งแล้วก็ถ่ายคลิปไปพร้อมพี่น้องเอ้ย
โดย บ่เป็นหยังเนาะ ขอบใจหลาย ๆ
จะได้กับบ่าวลั่นก็สิฝากให้ เอฟ ซี บ่าวพามีเนาะ เอฟ ซี ทีมงานของเพิ่นพร้อมเนาะ
<laughs> โดย
ฝากกดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปให้บ่าวลั่นนี่เด้อจะได้ก็แล้วก็ฝากอยู่ในอ้อมกอด พ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเบิดสุขุสุคน
โดย
คลิปนี้บ่าวลั่นก็สิจาก คำว่าสบายดีลาก่อนเด้
สบายดีพี่น้อง
อโดยโดย